โอเคครับ คราวนี้เรื่องสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการ match วงจรนะครับ การ match วงจรด้วย microstrip เมื่อกี้เราเมื่อกี้เรา match วงจรด้วยอุปกรณ์ประเภท แอล ซี Lumped Element นะครับ คราวนี้เราจะลองลองใช้ microstrip เนี่ยทำการออกแบบเป็นวงจร matching นะครับทำการออกแบบเป็นวงจร matching โดยตัววงจรลักษณะนี้เราจะเห็นในในส่วนของที่เป็น อาร์ เอฟ เยอะมากเลยนะครับ หรือใครไปรื้อไอตัว แอล เอ็น บี feed นะอยู่ในในหัวจานรับสัญญาณดาวเทียมลองแกะมาดู เราก็จะเห็นเป็นลายวงจร ซึ่งซึ่งจะเป็นแผ่นแผ่น microstrip มีขนาดความกว้างความยาวไม่เท่ากันไม่เหมือนกันไอตัวนั้นอ่ะมันทำหน้าที่ในการ matching impedance นะครับโอเคนะฮะทีนี้ถ้าพูดถึงตัวที่ matching ด้วย microstrip ตัวนี้เราจะเรียกมันว่า stub stub นะครับ stub ซึ่งตัว stub ก็คือ transmission line ตัวหนึ่งนะครับ transmission line หรือสายส่งตัวหนึ่งที่เรานำมาออกแบบเป็นวงจร matching โดย stub มันก็จะมี single stub มี double stub หรือ balance stub นะครับ แล้วก็มี stub แบบเปิดวงจรกับ stub แบบลัดวงจร Open Circuit Stub กับ Short Circuit Stub นะโดยในหัวข้อนี้จะอธิบายเรื่องของการ match วงจรด้วย microstrip โดยใช้ stub เดี่ยว Single Stub แล้วก็ stub แบบสมดุลหรือ Balance Stub นะครับอ่ะเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ การ match วงจรโดยใช้ stub เดี่ยวเนี่ยนะครับ จากรูปวงจรนะครับ จากรูปวงจร ในวงจรเนี่ยเราจะเห็นว่ามี แซด แอล นะครับ มี แซด แอล เท่ากับอะไรเอ่ยห้าสิบโอห์มนะครับ แล้วต่อวงจรนะครับ ต่อนี่คือความยาว แซด โอ เท่ากับ ห้าสิบ โอห์มตัวแรกช็อตลงกลางนะครับ แซด โอ ตัวที่สอง ห้าสิบ โอห์มซึ่งมีความยาว แอล สอง อันแรกความยาว แอล หนึ่ง เห็นไหมครับ มีอิมพีแดนซ์ห้าสิบ โอห์มเหมือนกัน ซึ่งในลักษณะนี้ถ้าเรามาออกแบบเป็นแผ่นวงจร พี ซี บี มันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ ก็มีความกว้างเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่นะครับ ความกว้างเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมาออกแบบเป็นวงจร พี ซี บี นะฮะ โดยที่ stub เนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัวนี้ต่อรัดนะครับ รัดและขนานนะครับ ต่อวงจรแบบรัด แล้วก็ต่อขนานกับโหลดนะครับ ลักษณะของ microstrip แบบวงกลมวงจรแบบนี้นะครับใช้ stub แบบเปิดวงจรแทน stub แบบลัดวงจรก็ได้ แบบเปิดวงจรก็คือตรงนี้ จะไม่ต่อลง ground นะครับ ตรงนี้จะไม่ต่อลง ground นะครับ อันนี้แบบลัดวงจร นะครับ อันนี้เป็นแบบลัดวงจร ซึ่งในลักษณะวงจรเขียนเป็นแบบนี้นะครับ วงจรเขียนเป็นแบบนี้ นี่คือความยาวของ แอล หนึ่ง ให้ความยาวของ แอล หนึ่ง แล้วก็ความยาวของ แอล สอง แอล หนึ่ง เห็นไหมครับ แอล หนึ่ง เนี่ยมันถูกเชื่อมต่อถึงกัน ลักษณะนี้เราคือลัดวงจร นะครับ แอล หนึ่ง ลัดวงจร ส่วน แอล สอง เนี่ยก็คือความยาวของ นะครับอ่ะทีนี้ นี่ครับนี้ในการ match วงจรเนี่ยก็อาจเขียนได้รูปแบบวงจรก็เป็นรูปแบบนี้นะครับ กอไก่วงจรแบบนี้ขอไข่เป็นรูปวงจรที่เป็นอะไรครับเป็น microstrip อันที่สาม ที่จะเห็นใช้กันนิยมใช้กันเป็นเป็นเชิงสัญลักษณ์ นะครับเป็นเชิงสัญลักษณ์โดยเขียนโดยใช้สายนำสัญญาณสองเส้น นะครับนี้ในการออกแบบวงจร นะครับในการออกแบบวงจรเพื่อหาความยาวส่วนต่างๆของ microstrip ทำได้โดยการใช้แผนภาพสมิธ Y ใช้แผนภาพสมิธ Y นะครับพิจารณาการ match วงจรในรูปที่ สามจุดสองหนึ่งกไก่ สามจุดสองหนึ่งกไก่ รูปนี้นะครับ สามจุดสองหนึ่งกไก่คือรูปนี้ นะครับรูปนี้เนี่ย มี แซด แอล ก็คือ ห้าสิบ โอห์ม แซด แอล impedance ห้าสิบ โอห์มแปลงเป็น วาย แอล ก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง นะครับเพราะว่า normalize ด้วยนะครับ normalize ด้วยอะไรครับ normalize ด้วย ห้าสิบ โอห์มเพราะฉะนั้น แซด แอล ก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะครับ วาย แอล ก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งโอเคนะครับ โดยที่ในวงจรเนี่ยมีค่า impedance normalize นะครับ แซด แอล เท่ากับ แซด แอล ส่วน แซด โอ ซึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น วาย แอล ก็คือหนึ่ง แล้วก็ค่า admittance normalize ของ stub สามารถเขียนได้ว่า วาย เอส ซี วาย เอส ซี คือ admittance short stub นะครับ admittance short circuit ซึ่งตรงนี้นะครับ admittance short circuit วาย เอส ซี เนี่ยนะครับ short circuit ก็คือตรงนี้ มันมีค่าเท่ากับบวกลบ เจ บี ซึ่งตรงนี้ก็คือบวก เจ บี นะครับซึ่ง บี เอส มันมีค่ามากกว่าศูนย์ เมื่อค่า susceptance ตัวเป็นตัวเก็บประจุ นะครับค่า susceptance เป็นตัวเก็บประจุหรือ วาย เอส ซี นะครับ วาย เอส ซี เท่ากับลบ เจ บี เอส เมื่อ บี เอส มากกว่าศูนย์ ซึ่งถ้าเป็นลบ เจ บี เอส ตรงนี้มันก็คือ susceptance มีค่าเป็นตัวเหนี่ยวนำ นะครับ susceptance มีค่าเป็นตัวเหนี่ยวนำถ้า ว าย เอส ซี เท่ากับ เจ บี เอส มันก็คือเป็น capacitor ถ้าเป็น วาย เอส ซี เท่ากับลบ เจ บี เอส มัน active ตัวเองมันทำงานตัวเองเป็น inductor แค่นั้นเองนะครับ และทีนี้ไอ้เจ้า y สอง นะครับ yx นะครับผลรวมของ stub ก็คือ yl บวก ysc นะครับอ่ะทีนี้วิธีการของเขาทำอะไรบ้างนะครับ วิธีการเขาทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับจะคำนวณหาความยาวของ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง นะครับ ความยาวของ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง ซึ่งจุดเริ่มต้นที่เราพอตก็คือหนึ่งใช่ไหมใช่หนึ่งนะครับหนึ่งทีนี้มันวิ่งมาจนถึงจุดจุดนี้คือจุด yx yx ยังวิ่งบนวงกลมอะไรครับ บนวงกลมความนำคงที่เท่ากับหนึ่งนะครับ yx เท่ากับหนึ่งบวก เจ บี เอส นะครับหนึ่งบวก เจ บี เอส วิธีการทำไง วิธีการก็คือ วิธีการก็คือเขาก็ลากเส้นนะครับ ลากเส้น จุดนี้จากจุดนี้นะครับ ตัดจุดนี้ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ตรงนี้คือค่าลบ เจ บี เอส นะครับลบ เจ บี เอส แอล เจ บี เอส ตรงนี้นะครับ เจ บี เอส ก็คือจุดตัดจุดนี้ มันก็คือได้ y หนึ่งบวก เจ บี เอส หนึ่งคือวงกลมวงนี้หนึ่งคือวงกลมวงนี้หนึ่งคือวงกลมวงนี้ จุดนี้คือจุด เจ บี เอส นะครับ yx คือ เจ บี เอส เพราะนั้นเขาก็เลยลากเส้นจากหนึ่งเนี่ยผ่านจุดนี้ตัดขึ้นไปข้างบนนะครับ จากนั้นกลางวงเวียน กลางวงเวียนรัศมีเท่ากับนี้ กลางวงเวียนรัศมีเท่านี้ แล้วก็ลากวงกลมยาวอ่าดูไหมครับ ลากวงกลมยาวเลยลากวงกลมยาวเลย พอลากวงกลมยาวเสร็จเรียบร้อยปั๊บนะครับ เขาก็จะวิ่งหา วิ่งจากวงกลมตามนี้ตามวงกลมที่เราลากวงเวียนมาเนี่ยนะครับ มาได้จุดตัดจุดที่สองก็คือ y in ตรงนี้นะครับ ได้จุดตัดจุดที่สองคือ y in ตรงนี้ พอได้จุดตัดจุดที่สองได้ y in ตรงนี้ปั๊บเขาก็พอตจากเส้นนี้มาตัดจุดนี้นะครับคราวนี้เขาจะมาหาความยาวว่า แอล หนึ่ง กับ แอล สอง หายังไง แอล หนึ่ง มันเป็นลัดวงจร แอล หนึ่ง มันเป็นลัดวงจรนั่นคือเริ่มต้นจากจุดนี้นะครับ จากจุดนี้ วนมานะครับ วนมาฟืบวนมาจนถึง เจ บี เอส นี่คือความยาวของ แอล หนึ่ง แล้ว แอล สอง ล่ะ แอล สอง ก็คือระยะจากจุดนี้นะครับเอาโทษทีเส้นนี้คือเส้น บี เอส นะครับ เจ บี เอส นะครับคนเส้นเดียวกันนะ เจ บี เอส ตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้ ส่วนความยาว แอล สอง คือเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ลากพุทมาจนถึงจุดตัดจุดที่สอง สองจุดเนี้ยเป็นความยาวของ แอล สอง แอล สอง เป็นเปิดวงจรนะครับ แอล สอง เป็นเปิดวงจร โอเคนะครับ จุดนี้คือจุดลัดวงจรลากมานะครับ เราก็จะได้ เราก็จะได้ความยาว แอล หนึ่ง กับ แอล สอง โอเคนะครับนะฮะอ้าวตัวแรกนะครับ ตัวแรกการออกแบบในวงจรเนี่ย matching วาย แอล เท่ากับหนึ่งไปยัง y in แล้วขอไข่การออกแบบไปใช้แผนภาพ y นะครับ y นะฮะอ่ะ อันนี้ เมื่อผลรวมของ stub ผลรวมของ stub ทำยังไง ผลรวมของ stub stub ตัวนี้ สองจุดสามหนึ่ง พอ อ่าสอง สามจุดสองหนึ่ง ต่อ นะครับ ออกแบบโดยใช้แผนภาพสมิธนะครับ ซึ่งตรงนี้ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง ความยาวคนละตัวกัน เมื่อกี้เราวิ่งขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราวิ่งขึ้นข้างบน เราวิ่งขึ้นข้างบน แล้วเราก็อ่านค่า นะครับเราก็อ่านค่า แต่อันนี้เราวิ่งลงมาข้างล่าง นะครับ เราวิ่งลงข้างล่างก็คือหนึ่งลบ เจ บี เอส เมื่อกี้หนึ่งบวก เจ บี เอส ถ้าหนึ่งลบ เจ บี เอส นะครับ ลงมาข้างล่าง ตรงนี้จะเป็นอะไรครับ ตรงนี้จะเป็นอะไรครับ เป็น L นะครับ ตรงนี้เป็น L ถ้าวิ่งขึ้นข้างบนตรงนี้จะเป็น C เห็นไหมครับ วิ่งขึ้นข้างบนตรงนี้จะเป็น C นะครับ ลงมาข้างล่างตรงนี้จะเป็น L นะครับหนึ่งลบ เจ บี เอส แล้วก็กลางวงเวียนรัศมีเท่ากับตรงนี้ แล้วก็ลากเส้น มาหาจุดตัดจุดที่สองก็คือ y in เพราะฉะนั้นความยาวที่ได้มันจะแตกต่างกัน ความยาวที่ได้ก็คือ แอล หนึ่ง เมื่อกี้เนี่ย แอล หนึ่ง มันยาวจนถึงจุดนี้ใช่ไหมใช่ ด้านบนนี่ใช่ไหมครับ แอล หนึ่ง มันก็ลากเล่นจากนี่มานี่ แต่ แอล หนึ่ง ตรงนี้มันเริ่มต้นจากตรงนี้ พอมาถึงจุดตัดจุดที่สอง นะครับ พอมาถึงจุดตัดจุดนี้ ก่อนหน้านี้ จำได้ครับ ก่อนหน้านี้ y หนึ่ง มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมใช่ นะครับ เจ บี เอส อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคุณต้องลาก แอล หนึ่ง ตั้งแต่จุดนี้วนมาจนถึง แอล หนึ่ง ตรงนี้ แต่ตรงนี้เราลงมาข้างล่าง อันนี้คือ y x เท่ากับหนึ่งลบ เจ บี เอส นะครับ แล้วส่วน แอล สอง แอล สอง คืออะไร แอล สอง คือเริ่มต้นจากจุดนี้มาจนถึงจุดนี้ นี่คือความยาว แอล สอง นะครับ นี่คือความยาว แอล สอง โอเคนะครับ อ้าว อันนี้เป็น เป็น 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 อ่า วิธีการพลอต คราวนี้เมื่อเรารวม ผลรวม นะครับ เมื่อเรารวมผลรวม มันก็คือ y x เนี่ยมีค่าเท่ากับ y l บวกกับ y s c ซึ่งมันก็คือหนึ่งบวกลบ เจ บี เอส นะครับหนึ่งบวกลบ เจ บี เอส นะครับ ทีนี้ สามจุดสองหนึ่ง ขอไข่อาจารย์ต้องดูเรียกไล่นิดหนึ่ง จากแผนภาพ สามจุดสองหนึ่ง ขอไข่จะพบว่าการต่อ stub นะครับ การต่อ stub y s c เท่ากับบวก เจ บี เอส เท่ากับโหลด นะครับ นั่นคือ y l นะครับ นั่นคือ y l แสดงได้ด้วยว่าจุดหมุนของ y l เท่ากับหนึ่งไปยังหนึ่งบวก เจ บี เอส นะครับ วงกลมค่าความนำคงที่เท่ากับหนึ่งทำให้เราคำนวณหาความยาว แอล หนึ่ง สำหรับการต่อค่าต่อ microstrip อนุกรมกับ admittance y x นะครับ เพื่อการ match ไปสู่ค่า admittance y in นะครับ เพื่อไปสู่การ match ค่า admittance y in ดังนั้นในการหมุนจุด y x ไปยังจุด y in บนวงกลมขนาด ทอ ขนาดทอตรงนี้เราทำได้ยังไง ก็กลางวงเวียนนะครับ ที่อาจารย์บอกกลางวงเวียนเท่ากับรัศมีของมันนะครับ แล้วก็หมุนยาวไปเลยนะครับ สร้างเป็นวงกลมหนึ่งหน่วยเลยไอ้สร้างเป็นวงกลมขนาดทอเลยครับ ซึ่งวงกลมตัวนี้นะครับ มีรัศมีคงตัว จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดแผนภาพกลางภาพของแผนภาพสมิธเลยนะครับ จากนั้นคำนวณค่า แอล สอง ได้ ส่วน matching ด้วยค่า วาย เอส ซี ลบ เจ บี เอส เนี่ยในรูป สามจุดสองหนึ่ง คอปลายความยาว stub แอล หนึ่ง จะทำให้ค่านะครับ จะทำให้ได้ค่า วาย เอส ซี นะครับ รูป สอง รูปตัวอย่างขอไข่ขอควายขอควายต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงที่ตรงหนึ่งเป็นบวก เจ บี เอส ตรงข้างล่างเป็นลบ เจ บี เอส จะทำให้ได้ค่าความยาวต่างกัน แค่นั้นเองนะครับ โอเค จากรูปที่ สามจุดสองหนึ่งกอไก่ พบว่า stub แบบลัดวงจรมีพฤติกรรมเช่นเดียวกับการต่อตัวเก็บประจุแบบขนานนะครับ ที่มีค่า admittance แบบ normalize วาย เอส ซี นะครับอ่าโอเคนะลองไปอ่านดูได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรามาดูวิธีการ เรามาดูวิธีการหรือดูตัวอย่าง จงออกแบบการ match วงจรนะครับ ด้วย microstrip ที่ Input และ Output ของวงจรขยายสัญญาณ ดังรูปที่ สามจุดสองสองกอไก่เมื่อ ทอ S S คือแหล่งกำเนิดนะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่งสี่ นะครับ ศูนย์จุดหกหนึ่งสี่ มุม หนึ่งร้อยหกสิบ องศา แล้วก็โหลดมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกแปดสอง มุม เก้าสิบเจ็ด องศา ในระบบ ห้าสิบ โอห์ม นั่นคือ transmission line อยู่ที่ ห้าสิบ โอห์มนะครับ จากค่า ทอ S และ ทอ L เราสามารถอ่านค่า admittance แบบ normalize นะครับ อ่านค่า normalize บนแผนภาพ ZY หรือคำนวณได้นี้ นั่นคือ YS เท่ากับหนึ่งส่วน ZS นะครับ ซึ่งไอ้เจ้า ศูนย์จุดหกหนึ่งสี่ มุม หกสิบ เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ แปลงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่ห้า บวก J ศูนย์จุดหนึ่งหกห้า นะครับ หาส่วนกลับให้ได้ YS ก็คือ สองจุดแปด ลบ J หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ YL แล้วก็แปลงค่า ศูนย์จุดหกแปดสอง มุม เก้าสิบเจ็ด องศา มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามสองห้า บวก J ศูนย์จุดแปดสาม พอ invert กลับนะครับ พอพอแปลงอ่าพอแปลงเป็น y หาส่วนกลับของ yl มีค่ากับ ศูนย์จุดสี่ ลบ j หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับ การ match ที่ input นะครับ การ match ที่ input จะใช้ stub ตามด้วยนะครับ ตามด้วยส่วนของ microstrip อนุกรม เราเริ่มจากกำหนดจุด ys ลงในแผนภาพสมิธนะครับ จุด ys ตรงนี้ลงบนแผนภาพสมิธนะครับ ได้ในรูปที่ สามจุดสองสองขอไข่อ่ะดูนะครับ เรา match รูปนี้ ys นี่ ys อยู่นี่ในรูปนี้ โอเคไหมครับ จากนั้นปั๊บ จากนั้นปั๊บเขาก็กางวงเวียนเลย กางวงเวียนนะครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้ จุดสองจุดนะครับกางวงเวียนจากจุดนี้ถึงจุดนี้กางวงเวียนนะครับ พอกางวงเวียนได้ปั๊บนะครับ ก็วงกลมหนึ่งวงเลยครับวงกลมโอเคไหมครับ ตัดจุด วาย เอส หนึ่งจุด คราวนี้เขาจะเริ่มวิ่งละเราจะเริ่มวิ่งละนะครับนี่เริ่มวิ่งละนะฮะความยาวนะครับ ความยาว ความยาว นี่คือความยาว แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง ตัวนี้เป็นแบบเปิดวงจรนะครับ นี่คือความยาว แอล หนึ่ง นี่คือความยาว แอล สอง นะครับ แอล หนึ่ง ตัวนี้เขาเปิดวงจรเขาเริ่มต้นที่นี่ ถ้าเขาลัดวงจรเขาเริ่มต้นที่นี่เขาเริ่มเปิดวงจรเขาเริ่มต้นที่ซ้ายมือโอเคนะครับอ้าว วาย เอส นะครับความยาว แอล หนึ่ง จากหนึ่งเนี่ยนะครับมาใครต้องดูคำอธิบายได้นะครับปั๊บนะครับพอดไปนะครับ จากจุด A จะทำให้ stub มีความยาวน้อยที่สุดก็คือ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเก้า นะครับ วิธีการวิธีการทำไงครับ วิธีการทำไง ก็คือการ match ที่ output จะคล้ายกับการ match ที่ input นะครับเอาดูดูตรงนี้ก่อน การการใช้ stub แบบเปิดวงจรเพื่อเคลื่อนจากจุดกำเนิดจุดจุดกำเนิดก็คือ ห้าสิบ โอห์มไปยังจุด A จะทำให้ stub มีความยาวน้อยที่สุด จะทำให้ stub มีความยาวน้อยที่สุด จาก ห้าสิบ โอห์มจุดกำเนิดไปยังจุด A เนี่ยมันเป็นรูปนี้นะครับ นี่ฮะคือนี่จุดนี้คือ ห้าสิบ โอห์มจุดนี้คือ ห้าสิบ โอห์มไปยังจุด A มันจะทำให้ stub มีความยาวน้อยที่สุดนะครับ จุดนี้น้อยที่สุดนะครับไปยังจุด A ปั๊บเนี่ย คุณก็พอลากขึ้นมาหาจุด A จุด A เนี่ยนะครับ จุด A จุดเนี้ย ถามว่าจุด A จุดนี้คืออะไร มันมาได้ยังไง มันมาได้ไงครับ มันมาจากจุดตัดวงกลมตัวนี้ครับ เรากางวงกลมวงนี้เรากางวงกลมวงนี้แล้วมันก็มาตัดเส้นนี้ มันก็มาตัดเส้นวงกลมหนึ่งหน่วยตัวนี้เรื่องไหมครับ วงกลมตรงนี้มันมาตัดวงกลมวงนี้นะครับ วงกลมที่คุณกลางวงเวียนเนี่ย มันมาตัดกับวงกลมหนึ่งหน่วย คุณก็ได้เป็นจุด A เข้าใจไหมครับ ซึ่งจุด A จุดนี้เราคุณอ่านค่าได้ค่าหนึ่งก็คือเส้นนี้โอเคไหมหมายไว้ก่อนนะครับ แต่วิธีการก็คือให้คุณลากเส้นตรงนี้ผ่านไปนะครับ ผ่านไปโอเคไหมโอเคไหมครับ ผ่านไปพอผ่านไปผ่านจุด A ปั๊บลากตรงเลยครับ จุดสองจุดคุณก็ได้ความยาว แอล สอง โอเคไหม แต่ตรงจุด A เนี่ย แต่ตรงจุด A เนี่ย ให้คุณให้คุณอ่านค่านะครับ ให้คุณอ่านค่า ค่านี้ค่าค่า J เนี่ย มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้าห้า เพราะนั้นความยาวตรงนี้ ความยาวตรงนี้ มาจนถึงตรงนี้มันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเก้า นะครับนะครับ ส่วนจุดนี้ก็คือคุณพาขึ้นไปปั๊บมันตัดที่จุดไหน คุณก็อ่านค่าออกมาไม่ให้ J จุดห้าห้านะครับ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้ความยาวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มันได้ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเก้า lambda อันนี้เป็นวิธีการ วิธีการหาโอเคไหมครับนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งเมื่อกี้นะครับสามจุดสองเก้าพอไก่นี่ทุกคนตัวอย่างว่าเดี๋ยวนะครับผมดูดูนิดนึงนะฮะโอเค A M I S การ match ที่ output ก็จะคล้ายกับการ match ที่ input นะครับ match ที่ output นะครับ เมื่อกี้เรา match เมื่อกี้เรา match ที่ input นะครับ เมื่อกี้เรา match ที่ input input ตรงนี้มัน ห้าสิบ โอห์มรูปนี้ครับ รูปนี้ครับ Z มัน ห้าสิบ โอห์มโอเคไหมครับ อ้าว วงจรเป็นแบบนี้วงจรแบบเมื่อกี้เรา match ตรงนี้เข้า S อ่ะต่อไปนี้ match เข้า L โอเคนะครับ อ้าว คราวนี้ คราวนี้ match ที่ output จะคล้ายกับ match ที่ input โดยใช้ stub ตามด้วยส่วนของ microstrip แบบอนุกรม ซึ่งเริ่มจากกำหนดจุด Y L เราก็กำหนด Y L ไปในนั้นก่อนพอกำหนด Y L ในแผนภาพสมิธดังรูปที่สอง สามจุดสองสองคอการใช้ stub แบบปิดวงจรเพื่อเคลื่อนจากจุดกำเนิด การใช้ stub แบบปิดนะครับ วงจรปิดเพื่อเคลื่อนจากจุดกำเนิด ห้าสิบโอห์มไปยังจุด B จะทำให้ stub มีความยาวน้อยที่สุด จะทำให้ stub มีความยาวน้อยที่สุด นั่นคืออะไรครับ นั่นคือคุณก็ match รูปนี้ คุณกำหนด Y L เข้าไปนะครับเราก็กำหนด Y L เข้าไปในนี้นึกออกไหมครับ Y L พอกำหนด Y L มาปั๊บเราก็กางวงเวียนรัศมีเท่ากับ L โอเคไหมกางวงเวียนรัศมีเท่ากับ L พอกางวงเวียนรัศมีเท่ากับ L ปั๊บเราก็สร้างวงกลมหนึ่งวง จากนั้นเราก็วิ่งบนวงเราเราก็วิ่งบนวงกลมหนึ่งในนี้วิ่งลงมาข้างล่าง มันมาตัดจุดจุดหนึ่งที่เส้นนี้สองสองเส้นนี้มันตัดกัน เส้นนี้กับเส้นนี้มันตัดกันที่จุด B เข้าใจความหมายไหมครับนะที่จุด B โดยจุด B เนี่ย โดยจุด B เนี่ย เราก็อ่านค่าหนึ่งได้ นี่คือค่านี้ อ่านตรงนี้ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด จากนี้มาคือ stub วงจรวัดนี่คือ แอล หนึ่ง นะครับ นี่คือ แอล หนึ่ง นะครับ แล้ว แอล สอง ล่ะ แอล สอง คุณก็ลากเส้นตรงจากจุดนี้มาผ่านจุด B ปั๊บ ได้จุดนี้หนึ่งจุด ลากเส้นตรงผ่านจุด Y L ปั๊บ ได้นี่จุดหนึ่ง ความยาวสองตรงนี้หาได้เท่าไหร่ นี่คือความยาว แอล สอง เป็นความยาวที่สั้นที่สุด โอเคไหมครับ ตอนนี้เราได้ matching ทางด้าน input แล้วก็ matching ทางด้าน output เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะปรากฏเป็นรูปแบบนี้ เห็นไหมครับ รูปสองเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง lambda ห้าหนึ่ง lambda เราจะเห็นว่ารูปแรกเนี่ยนะครับนักศึกษาครับ รูปแรกเนี่ย มันไม่มีส่วนไหนที่ลัดวงจรเลย จริงไหมฮะเป็นแบบเปิดวงจรหมดเลยนะครับนะครับอ้าวแบบที่สองเนี่ยมี ซี บี ต่อตรงกลางนะครับ ไอ เอฟ ไปรับไปอัพวงจรนะครับ โอเคไหมครับ นี่คือวงจร matching ความยาว ศูนย์จุดศูนย์เก้าเก้า lambda กับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเก้า lambda ก็คือรูปนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเก้า กับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเก้า lambda อันนี้สองก็คือส่วนนี้ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหนึ่ง กับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเจ็ด lambda นี่คือความยาว แอล หนึ่ง ตรงนี้คือ แอล หนึ่ง นี่คือ แอล สอง อันนี้คือ แอล หนึ่ง แอล สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดหรือเปล่า แอล หนึ่ง แอล สอง ศูนย์จุดศูนย์เก้าเก้า โทษที นี่คือ แอล สอง ศูนย์จุดศูนย์เก้าเก้า นะครับ นี่คือ แอล หนึ่ง โอเคต้องนะครับ นะ อันนี้คือวงจร matching input impedance output impedance นะครับ เพราะว่าจาก block diagram เป็นรูปนี้ รูปนี้ที่เราต้องการ มีทรานซิสเตอร์ตัวหนึ่ง แล้วเราออกแบบวงจร matching input matching output แค่นี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นวงจรที่เป็นแบบ single stub นะครับ ที่เป็นแบบ single stub ทีนี้วิธีการ match โหลดใดๆ จาก แซด แอล ไปยัง input ห้าสิบโอห์มโดยที่อะไรครับ โหลดใดๆ โหลดใดๆ โหลดไม่รู้ว่ามีค่ากับเท่าไหร่ เมื่อกี้โหลดโจทย์เมื่อกี้โจทย์โจทย์เมื่อกี้เนี่ยคือโหลด ห้าสิบ โอห์มนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าไอเนี้ย match โหลดใดๆ ไปยัง input ห้าสิบ โอห์มนะครับ นั่นคือคุณต้องออกแบบ แอล หนึ่ง เท่ากับ ห้าสิบ แอล สอง เท่ากับ ห้าสิบ แต่ แอล หนึ่ง แอล สอง เท่ากับ ไอ แอล สอง นี่เป็นอะไรครับ ลัดวงจร แอล หนึ่ง เป็นเปิดวงจรนะครับ วิธีการก็คืออะไรครับ วิธีการก็คือครั้งแรกเลย วาย แอล คุณ plot วาย แอล เรา plot วาย แอล นะ เรา plot วาย แอล plot วาย แอล เสร็จปั๊บนะครับ plot วาย แอล เสร็จปั๊บนะครับ จากนั้นเรากางวงเวียนจากจุดนี้ถึงจุดนี้หนึ่งถึง วาย แอล แล้วก็สร้างวงกลมมาหนึ่งวงนึกไหมครับ สร้างวงกลมมาหนึ่งวง จากนั้นเราก็วิ่งบนวงกลม วิ่งบนวงกลม นะครับ วิ่งบนวงกลม ตรงนี้คือค่าลบ เจ บี เป็นค่า เจ บี เอส มีค่ากับ เจ บี เอส ซึ่งวิ่งมาถึงจุด เจ บี เอส เนี่ยนะครับ เจ บี เอส เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เราก็จะเป็นจุดตัดจุดหนึ่ง นะครับ เป็นจุดตัดจุดหนึ่ง นะครับ แล้วเราก็จะวิ่งกลับเข้ามาหาหนึ่ง นะครับ วิ่งกลับมาหา หรือวิธีการง่ายๆ วิธีการง่ายๆ เราสร้างวงกลมหนึ่งวงแล้วใช่ไหมใช่ เราสร้างวงกลมหนึ่งวงแล้วนะครับ แล้วเราวิ่งบนวงกลมเนี้ยวิ่งออกไป วิ่งมา ครับ จุดที่ตัดวงกลมกับจุดเนี้ย มันก็คือจุด วาย เอ็กซ์ นี่เอง มันก็คือจุด วาย เอ็กซ์ ตรงนี้นี่นั่นคือตรงเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวก เจ บี เอส โอเคไหมครับ โอเคไหม เพราะว่าวงกลมนี้คือวงกลมหนึ่งนี่คือวงกลมหนึ่ง วงกลมหนึ่ง บวก เจ บี เอส ก็คืออยู่ข้างบน เข้าใจไหมครับ จากนั้นเราก็ทำการหา แอล หนึ่ง ไปหา แอล สอง แอล หนึ่ง หายังไงครับ แอล หนึ่ง เป็นเปิดวงจร แอล หนึ่ง เป็นเปิดวงจรก็คือตัวนี้นะครับ นี่คือ แอล หนึ่ง จุดตัดสองจุดนี้นี่คือ แอล หนึ่ง แอล สอง คือลัดวงจร ลัดวงจรก็คืออะไรครับ ลัดวงจรก็คืออะไร นี่คือลัดวงจร นี่คือ แอล สอง หลายคนคงจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมตรงนี้เป็นค่า แอล สอง ครับ เพราะว่าจุดนี้คือจุดที่เราถูกต่อแบบลัดวงจร นะครับ เป็นจุดที่เราต่อแบบลัดวงจร นะครับ ตรงนี้คือ ความยาวของลบ เจ บี เอส นะครับ ซึ่ง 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 นะครับ แมท แอล หนึ่ง กับ แอล สอง เนี่ย ความยาวแบบลัดวงจร นะครับ ความยาว แอล หนึ่ง เนี่ย เป็นแบบอนุกรมนะครับ แอล หนึ่ง เนี่ยคือแบบอนุกรม ส่วน แอล สอง เนี่ยก็คือที่มันจะถูกลัดวงจร นะครับ บางคนจะสงสัยว่า เอ้า อาจารย์ครับ แล้วทำไมมันต้องมาลงที่ลบ เจ บี เอส ด้วย ก็คือ นะครับ มันเป็นลัดวงจรเนี่ย นะครับ มันเป็นลัดวงจร ค่า ที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือค่า short circuit เท่ากับลบ เจ บี เอส นะครับ ลบ เจ บี เอส โอเคนะครับ นะ ทีนี้ในการออกแบบนะครับ ในการออกแบบ รวมก็คือ <coughs> นะครับ ในการออกแบบรวมเนี่ย สุดท้ายแล้วเราหาค่าตรงนี้นะครับ y in เท่ากับ yx บวก ysc มันจะต้องมีค่าเท่ากับหนึ่ง ซึ่งพอมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นคือ impedance มีค่าเท่ากับห้าสิบโวลต์ นะครับ วิธีการหลักการก็คล้ายๆกันเลยนะครับ หลักการก็คล้ายๆกันเลย นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูดูตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างต่อวงจร นะครับ โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะกลับมาต่อให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวไงอาจารย์จะมาต่อให้ชุดหนึ่งนะครับ